แขกรับเชิญคนแรกของเราเราคุยกับอุ๋ยบูดาเปสไปแล้วนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกกับสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาคิดบางทีมันก็ขัดแย้งกัน วันนี้เรามีนักร้องหญิงอีกหนึ่งคน เธอเป็นเจ้าของบทเพลงที่แบบโด่งดังและฮือฮาฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง เลิกร้องเหรอคะ โอเคค่ะ คือเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบโหต้องเต้นน่ะต้องเที่ยวอ่ะคนก็คิดว่าเธอแรงบ้างโอ้โหด้วยภาพลักษณ์ของเธอและด้วยเพลงที่เธอร้องแต่วันนี้เราจะมาคุยกับตัวจริงของเธอค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณส้มอมราศิริพงศ์ค่ะ
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรเดินจังหวะดีดี1 2 3 4โอ้โห
ที่เกเอาเย่เย่เย่โอ้โหแวนไม่น่าเลย
โอ้โหปิดทำไมอะคะ
กำลังมันเลยอ่ะ นี่ป้าจะขึ้นมาเต้นแล้วนะ เชิญนั่งค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ไม่รู้ว่าเต้นดีขนาดนี้
โอ้โห นี่ดีเหรอคะ
มันสนุกไงคะ
จะบอกให้เลยนะแอบบอกเลยว่าเนี่ยเพลงนี้นะคะเป็นเพลงหากินของดิฉันนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่สามารถร้องได้จบเพลง
งั้นเดี๋ยวขอเก็บค่า royalty สัก 10%
เอานั่นไงล่ะ ไม่น่าบอกเลยคือเวลาไปร้องก็ไปร้องสนุกสนุกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคาราโอเกะค่ะ
อ่ะ ดีใจดีใจ
เพลงนี้เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆของคุณส้ม แล้วเมื่อเวลาเพลงนี้มันดังขึ้นมาโอ้โหคนก็ชอบมาก ด้วยบทเพลงนี้มันก็เลยทำให้เราดูเป็นแบบภาพลักษณ์ของสาวชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างงี้ด้วยมะ
มันก็ช่วยไม่ได้อะเนาะค่ะ
เออ
ก็ต้องปล่อยให้คิดกันไป
เออเออ
แต่จริงๆแล้วเพลงนี้ตอนที่ส้มแต่งเนื้อนะ
อ่าอ่า
ก็แต่งว่า เราพูดว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวเราเป็นคนชอบฟังเพลง
อ่า อ่า
แล้วจะที่ไหนล่ะที่ได้ฟังเพลงเยอะๆก็ต้องข้างนอกกลางคืนใช่ไหมคะแต่ประเด็น
เออ อ่า
เราไปฟังเพลงเนี่ยเราก็ไม่ได้จะนั่งกินเหล้า เมา
เออ
ถึงอะไร
เช้านี่
ก็ไม่ใช่นะแถมคิดถึงพ่อถึงแม่ด้วย
เออ เอ
จะวางตัวก็ไม่ได้บ้าผู้ชายเนื้อเพลงบอกหมด
อ แต่ด้วยรูปลักษณ์ของคุณส้มเนี่ยคืออย่างที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหสักกันแบบระเบิดระเบ้อแขนหลังแบบ ทำไมคุณถึงชอบศิลปะของรอยสัก
มันคือศิลปะอะค่ะชอบตั้งแต่เด็กแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความเท่ความสวยงามอยู่ในรอยสักเนาะ
เออ เออเออ
ตอนม.2 ก็เลยไปบอกแม่
มสอง
ค่ะ
ไปบอกแม่
ค่ะบอกแม่หนูอยากสักแบ๊วเลยแม่หนูอยากสัก
เฮ้อ เออเออ
แม่ก็แบบคนธรรมดาใครเขาสักกัน
เออเออ
ตอนนั้นแม่ไม่รู้ว่าหนูไม่ธรรมดาค่ะ
เออนี่ไง
ก็หนูอยากสักหนูชอบจริงๆแม่ก็บอกเดี๋ยวม.6
เออเออ
ค่อยสัก
อ๋อแม่บอกขอเลื่อนไปสักหน่อยมหก่
ใช
แล้วพอมหกปุ๊บ
สักเลยค่ะ
สักเลยเวลาเราสัก บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่แบบเวลาคนมองเราจากภายนอก
ใช่ค่ะ
แล้วตัดสินเราหรือว่าพิพากษ์วิจารณ์คุณเคยโดนแบบนั้นไหม
ค่ะ โดน
เออเออ
ก็เวลาเอาแรกๆแต่ตอนสมัยวัยรุ่นก็จะมีแฟนใช่ไหมคะเดินเข้าบ้านผู้ชายคุณแม่แบบ
เออเออ อ๋อแม่ผู้ชาย
แม่ผู้ชายท่าออกเลยท่าออก
อ๋อคุณก็เกือบมีปัญหากับเกือบว่าที่แม่ผัวเหมือนกันมะ
เกือบค่ะก็แทบจะคลานเข่าเข้าไปกราบเท้าแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะคือมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของผู้ใหญ่
เออเออ เออเออเออ อ๋อเอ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 อ
ช่วงหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเฮ้ย เราเป็นศิลปิน
เออ
และเราค่อนข้างที่จะเป็นต้นแบบของใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาวางตัวให้มันไม่สุภาพไม่เรียบร้อยไม่ให้มัน
เออ เออเออ
เกินไปอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็ถือว่าเราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลย ทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างให้เพื่อที่พิสูจน์บอกตรงเลยว่าพิสูจน์ว่ามันไม่จำเป็นนั่นคือเรื่องของภายนอกและเรื่องจริงๆตัวเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ยิ่งคุณคนมาปรามาสคุณมาตัดสินคุณจากรอยสักว่าเอ้ยมันต้องเป็นแบบ playgirl แน่เลยมันต้องแบบกินเหล้าเมายาสูบบุหรี่โอ้โหทำตัวอะไรไม่เก่งมาเลยเกเลย
เคย
เออ
ก็มีวัยรุ่นทุกคนมันต้องมีช่วงทดลองอยู่แล้ว
มีลองเออเออ
ลองทุกอย่าง
เออ
ลองจนรู้ว่ามัน สุดท้ายมันก็เราก็สนุกเท่าเดิมอ่ะ
เออ
ทุกวันนี้ตีสามตีสี่ก็อยู่กับเพื่อนนะแต่กินน้ำเปล่า
มันก็สนุกได้แล้วบางคนที่เขาชอบบอกก็แบบเฮ้ยมันไม่เท่าอ่ะมันต้องกินเหล้าสิวะมันต้องยาหน่อยสิวะมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันถึงสนุกดีวะเฮ้ยอย่างเงี้ย
ส้มว่าไอ้พวกนั้นเขาโดนเล่นค่ะ ก็เวลาคนกินอะไรพวกนี้ใช้อย่างเงี้ยเขาจะเหมือนเล่นของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะส้มว่าเขาโดนเล่นของคือแทนที่
เออเออ เออเออเออ
จะใช้มันกลับโดนมันใช้
อ๋อ เออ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 
เหมือนกับว่าเขาควบคุมไม่ได้ไงคะ
คุณไม่สามารถควบคุมเครื่องดองของเมาพวกนั้นแต่ให้มันมามีอิทธิพลเหนือเรา
ใช่
ตกเป็นทาสมัน
ตกเป็นทาสมันเราไม่ใช้แล้วเราแบบว่าอยู่ในสายเลือดไปเรียบร้อยมีความสุขได้ด้วยตัวเอง
เออ เออ เออโดยไม่ต้องพึ่งพาของเหล่านั้น
ใช
เพราะเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง
่ ถูกต้องค่ะ
เออคุณพูดดีจังเลย
ชอบหน้าคุณตอนนี้จังเลยอ่ะ
ไม่เพราะเราชอบคำพูดคุณไง คุณพูดเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ของเหล่านั้นเพราะเรามีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง แล้วคุณส้มคุณหาความสุขได้ด้วยตัวเองแบบไหนยังไง
ฟังเพลงเต้นรำส้มสามารถแบบว่าอยู่บ้านนะ
เออ เออ
ก็เปิดเพลงแล้วเต้นรำอยู่ในบ้าน
ก็มีความสุข
<laughs> สุขแล้ว
มันเป็นสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นกีฬา
เออ เออเออ
ชื่อ SUP มันจะเหมือน stand เขาคือ stand up paddle board คือเหมือน surf board แต่
อุ้ย ชอบเล่นที่ไปพายป่ะ
ใช่ที่เป็นพาย
ดิฉันอยากจะบอกคุณว่านี่เป็นกีฬาที่ดิฉันอยากลองเล่นมาก
ปลาเดี๋ยววันหลังไปด้วยกัน
เขาต้องไปเล่นที่ไหนคะ ทะเลทั่วไปอย่างนี้ไหม
มันได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม
เออเออ
คือมีคลื่นก็เล่นได้ไม่มีคลื่นก็เล่นได้ที่เมืองนอกเขาใช้ paddle board เนี่ยเพื่อรักษาคนที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมผู้หญิงคือ บรรยากาศในการได้เล่น paddle board เนี่ยมันจะสบายมากเหมือนตัวเราเคลื่อนไปบนผิวน้ำใช่ไหมคะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เราต้องมีสมาธิมาก
อ่า
แล้วมันจะมีความผ่อนคลายสูงด้วยอากาศที่มันผ่านแล้วก็
อ๋อ
บรรยากาศของ
สิ่งแวดล้อม
ต้นไม้สิ่งแวดล้อมแล้วเพื่อนๆที่มาอยู่รวมกันเขาจะไปกันเป็นกลุ่มๆ
คุณส้มค่ะตอนนี้คุณยังทำเพลงอยู่ไหม
ยังทำอยู่ค่ะตอนนี้ก็เลยส้มก็มีเปิดโปรเจกต์ที่เป็นเปิดบริษัทใหม่ด้วย
อ่าอ่า
โปรเจกต์นี้ก็คือส้มทำเพลง30เพลง
ค่ะ
เพื่อหารายได้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาค่ะ
คือนี่คือการกุศล
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนลงทุนน่ะ
ยังไม่มีค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็
คือคุณทำเอง
ลงทุนกันเองกับทีมงานคือเป็นงานบุญเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะถ้ายังไงส้มขอโอกาส
อ๋อ ได้เลย
นะคะขอโอกาสถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำบุญโดยที่ไม่ต้องมาผ่านทางนี้ก็ได้ผ่านทางนี้ก็ได้นะคะหรือว่าไปตรงที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เลยก็ได้
อ่าอ่า ค่ะ อืมอืมอืม
ตอนนี้เขากำลัง
ระดม
รวบรวมค่ะเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์อันนั้นอยู่
รวบรวมทุนกันอยู่ คุณก็สามารถไปช่วยเหลือแล้วก็ไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลจุฬาเลย
ใช่ค่ะ
ในเพลงนี้30เพลงที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นครบถ้วนมีมิวสิกวิดีโอไหม
มี music ของเพลงแรกที่ทำไว้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ
มันชื่อเพลงแสงส่องใจ
ในเมื่อมีมิวสิกวิดีโอจะขออนุญาตดูสักหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเชิญตัวเลยค่ะแสงส่องใจค่ะ
ส่องใจ ในชีวิต สถิตกลางดวงจิต ที่สดใส ส่องใจ ในชีวิต คือความดีที่มี ในหัวใจ ขอบคุณค่ะ
แค่ฟังนิดๆหน่อยๆนะ
ขอบคุณ
เรายังขนลุกเลยอ่ะอยากฟังทั้งเพลงเต็มๆคุณส้มคะทำไมคุณถึงเลือกที่จะทำเพลงเพื่ออยากให้คนอื่นได้ฟังใน คำสั่งสอนของสมเด็จพระสังฆราช
เอาจริงๆป่ะคะส้มรู้สึกว่าแม้ว่าเราย้อนกลับไปเพลง Playgirl เมื่อกี้นะแม้ว่าเราจะทำความดีแค่ไหน
อืม
แม้ว่าเราจะพยายามสอดแทรกความตั้งใจดีไว้ในเพลงหนึ่งเพลงแค่ไหนแต่ว่าถ้ามันยังบอกไม่ชัดพอเนี่ยเราจะต้องทำให้มันชัดยิ่งขึ้น
อืม อืม
ส้มเชื่อว่าคนที่ฟังเพลง Playgirl เนี่ยแล้วแบบไม่ได้กินแต่แค่เลียเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเข้าใจผิดไปว่าไปสนุกกันไปเที่ยวไปปาร์ตี้เพราะฉะนั้นส้มทำอันที่มันชัดๆไปเลยดีกว่า
อ่า เออเออ
ให้เขารู้ไปเลยดีกว่าว่าความดีคือนี้
เออ
คือถ้าส้มก้ำกึ่งคนฟังส้มเขาก็ ไม่ได้เต็มที่อย่างที่เราอยากจะให้
อ่าอ่า ถ้าคนสนใจวันหนึ่งถ้าอัลบั้มเสร็จ
ค่ะ
คุณจะวางขายที่ไหนอ่ะ
แน่ๆก็คงมีขายผ่าน Facebook
อ่าอ่า
ค่ะเพราะว่าส้มก็รู้ว่าแบบนี้มันไม่ใช่งานที่ขายไม่ใช่งาน commercial ไม่ใช่งานเพลงตลาดแต่ตอนนี้สำหรับเพลงนี้และในอัลบั้มนี้
อืมอืม โอเค
ติดตามกันได้ใน Facebook ก็คือสั่งกันผ่าน
ค่ะ
Facebook ก็ได้
Facebook ของคุณคือ
มี 2 อันนะคะ
ค่ะ ZOM
facebook.com/zomrastaqueen แล้วก็อันที่ 2 ก็คือชื่อของอัลบั้มนี้เลย อัลบั้มนี้ชื่อ Capital Muse Project ค่ะ
ค่ะ
CAPITAL MUSE แล้วก็ PROJECT ค่ะ
การทำบุญมีหลากหลายรูปแบบค่ะมันอยู่ที่ว่าคุณถนัดที่จะทำแบบไหนผู้หญิงคนนี้ถนัดการแต่งเพลงถนัดการร้องเพลงเธอก็ทำบุญในแบบของเธอและเธออยากให้สังคมดีขึ้นอยากให้ประเทศชาติดีขึ้น ผ่านเพลงที่เธอแต่งและเธอร้อง วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณส้มอมราสิริพงศ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แขกรับเชิญดิฉันสองคนวันนี้นะคะเป็นแขกรับเชิญที่ทำเพื่อคนอื่นจริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพไหนหรือว่าทำอะไรอย่างที่บอกละค่ะคุณก็ทำเพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกันและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะใครที่มีเพื่อนกำลังทุกข์ใจอยู่แล้วคุณไม่รู้จะปลอบใจเขายังไงนอกจากคำว่าเฮ้ยสู้ๆนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันมีความปลอบใจที่สามารถช่วยเพื่อนคุณได้สักครู่เดียวค่ะ
ก็รักใครเป็นดูมันอาจไม่สวยเท่าไรแต่ข้างในที่อยากให้เห็น